นะครับ เจอตัวตอมดอกทองอุไร วันนี้ฟ้ามืดๆนะฮะเข้าหน้าฝนละ เดี๋ยวมาดูครับไปทางไหนครับ เห็นแล้วครับ บินออกขวาครับเอาไปทางขวาเลย ข้ามต้น มะม่วงต้นสายไฟนี่ไปแล้ว โอเคครับเราไปตามหากันดูว่า มืดๆแบบนี้ มืดฝนแล้ว เจอแล้วครับข้างทางเลย บ่เป็นรังเท่าไหร่นะครับ แม่ยังยาวๆอยู่ครับ แม่มันยาวคอนข้างบนหัวหน้ามันไม่ค่อยย่อนเท่าไหร่ เดี๋ยวก็จะเอาไว้ก่อนนะ ประมาณ 4-5 วันเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีครับแต่ว่าข้างทางนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าจะรอดถึงวันนั้นหรือเปล่าครับ แต่ก็ลองเสี่ยงดูครับ หารังอื่นต่อ มาเจอฝนตกพอดีครับโอกาสทองในการหาผึ้งตามตัวผึ้งครับดูครับ ว่าบินไปอย่างเดียวครับ นู่นนู่น นู่นนะครับบินไปเป็นเส้นเป็นสายเลย ดูว่า <laughs> โอ้ยมัว เนี่ยฝนออยซีซีนะฮะ ฝนตกปล่อยๆครับโอ้โหบินแบบกลับไปเส้นไปสายเลยครับ มันต้องไปมาเสียเวลาตามตัวแน่นะครับเนื้อไปแล้วไปแล้วไปอีกแล้ว นู่นนู่น นู่น นู่นนะไปทางป่า โอ้โหเยอะเลยครับ นี่ ไปอีกแล้วนู่น โอ้โห เนี่ยตอนฝนตกนะฮะ นี่ ฝนตกฮะตามตัวผึ้งง่ายครับมันกลับรังอย่างรวดเร็วครับกลางวันนะฮะ ฟ้ามืดครึ้มเลย มาดูครับว่าเราส่องจะเจอหรือเปล่าครับ เห็นไปหลายทางเลยนะครับตรงจุดเนี้ยออกทางขวามีครับโด่งไปอันนี้โด่งสูง ไกลแน่นอนครับ ทางนู้นก็ไกลแน่นอนครับ หันไปแบบกี่ตัวนะครับแสดงว่าต้องอยู่ไกลครับ แต่นี่เส้นทางนี่ครับ โอ้โหไปโคตรทีแล้วไปเป็น10เป็น10ตัว20ตัวครับบินแบบไปเส้นไปสายไปแล้วครับ นี่ก็ไปครับนี่ ทางนี้ก็ไปครับทางนี้นานๆไปทีเยอะนี่ แต่ไอ้ทางเนี้ยครับไปโคตรทีเลย นี่โด่งไปแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราฝนหยุดเราค่อยไปตามนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นโรงเรียนร้างครับ ดอกทองอุไรเต็มเลย เหลืองๆเต็มแล้ว บินทางนู้นก็ไป เดี๋ยวเอาทีละลังครับ ประมาณ3ทางได้ครับตอนนี้3ทาง4ทางครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราฝนหยุดสักหน่อยครับ ตั้งนานครับ ผึ้งใหม่ โอ้โห บินมาทางนี้ครับแต่ป่านี่กว้างมาก ทั้งกว้างทั้งรกครับทั้งหนาม สารพัดอย่างเลย นะ ผึ้งใหม่ กำลังเข้าได้ 2-3 วันนี่แหละ น่าจะบักเกินเนี่ยครับบักเกิน4 วันนะฮะ ทางนี้ โอ้ยฟาวอีกแล้ววันนี้ <coughs> โอ้ยจะเหี่ยวหรือเปล่าเนี่ยเจอแต่ผึ้งใหม่ ดูต้นไม้ สวยๆทั้งนั้น คอนบนก็น่าเกาะนะ ไม่เกาะเข้าไปเกาะตรงแหนมนะฮะ คอนนี่ก็น่าเกาะเนี่ย ลองเดินหาดูให้มันทั่วครับเข้ามาแล้วจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเข้าหลายรอบ จะเจอรัง ที่มัน พอใช้ได้ มันกว้างครับ แต่เราเข้ามาได้บัเยอะครับนิดเดียว ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งผมก็เข้ามาเรียบร้อยละ อันนั้นนี่ กว้างเหมือนกันครับแต่ไม่เจอครับ โอเคครับในของหาก็ครับ วันที่2ครับวันนี้ <laughs> เมื่อวานไม่เจอเมื่อวานก็เจอแต่ ตอนเช้าก็ตาม ไปเจอรังข้างทางนะครับเมื่อวาน รังก็ ไม่เป็นรัง เต็มเท่าไหร่ครับ เข้าได้ประมาณ 4-5 วันนะครับก็เลยทิ้งไว้ก่อนรังที่2นั่นก็ กำลังเข้าเลย เกาะได้บัถึง3 วันแล้ว หา4 วันนี่แหละ ตามแต่ละทีนี่โอ้โหครึ่งวันครึ่งวันนะครับสองรัง เหี้ยวเลยเมื่อวานวันนี้มาครับนี่ ตามใหม่ นี่ครับ เจอแล้วครับ ทรงดูเหมือนจะ น่าจะเก๋หรือเปล่า หาทางเข้าอ่ะ เนี่ยครบกระทำเรียบร้อยแล้ว อึ๊บ หาทางเข้าก่อน โอ๊ย หัวน้ำไม่อุ้มเท่าไหร่นะครับ ขึ้นยังไงทีเนี้ย คอนอกนี่ก็สวยแต่บักเกาะ มาเกาะคอนนี้ โอ้โห นู่น หาตั้งแต่นู่นนะ ยาวขึ้นมาถึงบนเนี่ย นะครับเจอข้างบน ขึ้นมาถึงแล้ว หลังนี่แก่เอาการเลย พบกับชื้นๆครับบอกค่อยติด ขนาดพกกระดาษลังมาด้วยนะ เร่งไฟสักหน่อยครับ เกลือจัดเลย เปลี่ยนถือหัวน้ำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ โอเคครับขอแล้วนะครับ เรียบร้อยครับเจอกันข้างล่างอุ้ยมาชม ลงมาที่เรียบร้อยแล้ว หัวน้ำ ไม่เยอะครับประมาณขวดสปอนเซอร์ครับน้อยเดียว ไข่ก็พอดีอยู่พอได้ อ่อนอยู่ครับไม่ได้แก่มาก แม่ยังดุครับดูบินวนเต็มเลย2 วันครับ ตามจนเหนื่อย ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องคนมันหุมอ่ะ ขอบคุณครับ หัวน้ำหัวน้ำ เสียดายมากหัวน้ำโอ้ มีความหวัง เล็กๆครับว่ามันจะอ่อนนะครับเพราะหัวน้ำมันยังแบบอูม แต่ดูทรงแล้ว คำนวณแต่ กะว่าตั้งแต่แรกว่ามันเก๋แน่นอนครับดูทรงแล้ว เก๋จริงๆใส่รอบ1 2 3 4ครับรอบ1 2 3 4โอ้โห อาจจะได้5รอบแล้วก็ไม่รู้ครับ ปิดคลิปก่อน แค่นี้ก็พอละเหนื่อย